สวัสดีครับ พบกับซูบอย Podcast กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเจ้า Tenere เจ็ดร้อย Rally Edition สองพันยี่สิบสอง นะครับ โมเดลนี้จะต่างจากโมเดลปกติอย่างไร เรามีคำตอบให้นะครับวันนี้ สำหรับเจ้า T เจ็ด สายลุยตัวกันระดับกลางจากทาง Yamaha นะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้ดีว่าเจ้าคันนี้มีความดีงามขนาดไหน ทางเราเองก็เคยรีวิวและทดสอบเอาไว้แล้วด้วยเช่นกัน แน่นอนเมื่อเข้าปี สองพันยี่สิบสอง ทาง Yamaha เองก็ได้รุกตลาดต่อด้วยการเพิ่มสีสันใหม่เพื่อดึงดูดผู้ใช้งานใหม่ๆให้มากขึ้น ซึ่งก็ได้แก่สีน้ำเงิน Icon Blue นะครับที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่งของทีมโรงงานนะครับ และสีดำ Midnight Black นะครับสำหรับคนชอบความ dark โดยจะมาในเฉดสีดำทั้งคันครับรวมไปถึงมีล้อสีดำอีกด้วย ทีนี้เรามาพูดถึงเจ้า Yamaha Tenere เจ็ดร้อย Rally Edition ดีกว่าครับ ก็คือโมเดลพิเศษนะครับ ซึ่งหลายๆท่านน่าจะจำได้ว่าโมเดลก่อนหน้านี้จะมาในเฉดสีฟ้าและเหลืองพร้อมลาย Yamaha Speed Box ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่งดาก้าในอดีตนะครับ แต่สำหรับโมเดลใหม่นี้จะมาในเฉดสีขาวและแดงพร้อมลายกราฟิกแบบ Speed Box เช่นเดิม บวกกับของแต่งแท้ตรงรุ่นจากทาง Yamaha และท่อไอเสียจาก Akrapovic นะครับ เพื่อให้มีความโดดเด่นและแตกต่าง รวมถึงลุยไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ แน่นอนนะครับว่าโมเดลพิเศษนี้ก็จะใช้พื้นฐานเดียวกันกับเจ้า T เจ็ด ตัว Standard ครับที่มีเครื่องยนต์ สอง สูบขนาด หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี ที่ให้แรงม้าสูงสุด เจ็ดสิบสองจุดสี่ แรงม้า และมีแรงบิดสูงถึง หกสิบแปด นิวตันเมตร โดยวางบนเฟรมแบบเปคู่นะครับ มีระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบโช้คหัวกลับ เค วาย บี นะครับ สามารถปรับแต่งได้ ด้านหลังจะเป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียมและโช้คหลังพร้อมกระเดื่องที่สามารถปรับแต่งได้เช่นกันนะครับในส่วนของระบบเบรกด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกคู่พร้อมคาลิเปอร์เบรกจาก Brembo ด้านหลังเองจะเป็นดิสเบรกเดี่ยวพร้อมคาลิเปอร์ Brembo เช่นกันนะครับ และแน่นอนว่ามีระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ส่วนล้อนะครับจะเป็นล้อซี่ลวดอลูมิเนียม ด้านหน้ามีขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว และด้านหลังมีขนาด สิบแปด นิ้วตามลำดับนะครับ รัดมาด้วยยางพร้อมลุยอย่าง Pirelli Scorpion Rally ครับ และส่วนพิเศษที่เพิ่มเข้ามาในโมเดล Rally Edition นะครับก็คือเบาะนั่งพิเศษเฉพาะรุ่นนะครับใช้วัสดุ สอง แบบนะครับทำเป็นสีแดงและดำนะครับพร้อมโลโก้ Yamaha มีท่อ Akrapovic แบบ Slip On นะครับพร้อมแผ่นกันความร้อนแบบคาร์บอนนะครับมีการทำแฮนด์บาร์ทำสีดำนะครับมีปลอกแฮนด์แบบออฟโรดช่วยให้ควบคุมได้ดียิ่งขึ้นแม้ว่าจะต้องเจอกับฝุ่นหรือว่าโคลน มีการ์ดท้องเครื่องพิเศษทำจากอลูมิเนียมหนา สี่ มิลลิเมตรนะครับพร้อมจุดยึดกล่องเครื่องมือ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับมีแผ่นกริปถังนะครับเป็นผิวสัมผัสแบบยางนะครับเพื่อช่วยให้ควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้นเวลายืนขับขี่นะครับมีการ์ดโซ่ทำจากอลูมิเนียมขึ้นรูปด้วยวิธีการ laser cut นะครับมีการ์ดแผงหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับซึ่งจะช่วยป้องกันเศษหินเศษอะไรมากระแทกแผงหม้อน้ำนะครับเพื่อให้สามารถขับขี่ตะลุยได้มากยิ่งขึ้นนะครับและสุดท้ายนะครับก็จะมีล้อเป็นสีทองนะครับและแน่นอนนะครับว่าโมเดลนี้น่าจะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับส่วนจะเป็นต้นปีกลางปีปลายปีนั้นเราก็ยังไม่สามารถบอกได้นะครับและนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Yamaha Tenere เจ็ดร้อย สองพันยี่สิบสอง และรุ่นพิเศษอย่าง Rally Edition นะครับงานนี้ใครอยากได้สีสันใหม่ๆหรือรุ่นพิเศษสุดเท่เก็บเงินรอกันได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะครับ รวมถึงเข้าไปติดตามพวกเราผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ หรือว่าจะเป็น Instagram นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ